สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มางานหนึ่งเนี่ยมีไฟวิบวับวิบวับวิบวับ นั่นก็คือแครอริ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมกันว่าแครอริ่งเขาทำอะไรกันนะคะ แล้วก็มีอาหารเพียบเลยนะคะเพื่อนๆ และนี่เราก็ตัดต่อมาแล้วก็วาร์ปมาที่หน้างานเลยนะคะ และตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศบ้านหลังหนึ่งนะคะ เป็นบ้านของ เพื่อนที่เรารู้จักกันนะคะ ซึ่งเขาก็เชิญมาร่วมงาน ในบ้านก็ถูกเนรมิตให้เป็นบรรยากาศของ คริสต์มาสนะคะ มีต้นคริสต์มาสแล้วก็ประดับประดาด้วยของน่ารักน่ารักและไฟวิบวับวิบวับเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็คือบ้านที่เขากำลังเตรียมที่จะต้อนรับแขกที่จะมาคืนนี้กันนะคะ ซึ่งเราก็มาอยู่ในบ้านกับเจ้าของบ้านเขานะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะต้อนรับ ทูตสวรรค์น้อยๆที่จะมาร้องเพลงในค่ำคืนนี้ และนี่ก็คือแกงเขียวหวาน ไก่นะคะ มีน้องเท้าไก่ตะมุตะมิเต็มหม้อไปหมดเลย หม้อใหญ่มากๆเลยนะคะ เลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้านเลย ก็จะ เอามา รับรองคนที่มาร้องเพลงให้เราฟังคืนนี้นะคะ หม้อใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าหากว่ากินไม่หมดให้ห่อกลับแน่นอนค่ำคืนนี้ แล้วก็เป็น ไก่ทอดกรุบกรอบนะคะ นี่มีส่วนทั้งปีกและน่องนะคะ เต็มไปหมดเลย นี่คือจานเล็ก และจานต่อไปก็คือถาดเลย อย่าเรียกว่าจานนะคะ นี่ก็คือเป็นบรรดาอาหารที่เราจะ รอเสิร์ฟให้กับ เพื่อนๆที่จะมาร้องเพลงกันคืนนี้นะคะ และนี่เป็นนักดนตรีวัยรุ่นนะคะ ที่เขากำลังเตรียมตัวที่จะร้องเพลงต้อนรับ ลุงป้าน้าอาที่อยู่หน้าบ้านที่เขากำลังซุ่มเตรียมร้องเพลงกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าเขาร้องเพลงอะไรกัน
เพื่อช่วยชาวโลกายามราตรี ยามราตรี ยามราตรี แสนดีเลยพระเยซู พระเยซู
ท้ายนี้ก็ฝากช่องหนุ่งหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย